สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SK Auto Review Garage วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักและรีวิวเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ระดับตำนานจากยุโรป นั่นคือ Eurocopter AS สามสามสอง Super Puma รุ่นสีกรมท่าซึ่งเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการยอมรับว่ามีความทนทาน เชื่อถือได้และถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั้งในภารกิจทหาร ภารกิจช่วยเหลือและการขนส่งบุคคลสำคัญ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Eurocopter AS สามสามสอง Super Puma สีกรมท่าโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่สมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา ตัวลำมีความยาวประมาณ สิบหกจุดเจ็ดเก้า เมตร ความสูงราว สี่จุดเก้าเจ็ด เมตร และใบพัดหลัก สี่ ใบขนาดใหญ่ที่ช่วยสร้างแรงยกมหาศาล พร้อมใบพัดท้าย สี่ ใบเช่นกันเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการบิน โครงสร้างตัวลำทำจากวัสดุผสมอลูมิเนียมและคอมโพสิตที่ให้ความแข็งแรงสูงแต่ยังคงน้ำหนักเบา เพื่อให้รองรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ลวดลายสีกรมท่าทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ดูมีความเป็นมืออาชีพ เหมาะทั้งการใช้งานในกองทัพหรือหน่วยกู้ภัย รวมถึงงาน วี ไอ พี Transport เส้นสายภายนอกถูกออกแบบให้มีความแอโรไดนามิก ลดแรงต้านลมทำให้สามารถบินได้อย่างราบรื่นแม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย เมื่อมองเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ เอ เอส สามสามสอง Super Puma มีการจัดสรรพื้นที่กว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ คนขึ้นอยู่กับการจัดที่นั่งด้านในตกแต่งอย่างเรียบง่ายแต่เน้นความทนทาน เบาะนั่งมีเข็มขัดนิรภัยแบบ สี่ จุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดรุ่นที่ใช้สำหรับงาน วี ไอ พี จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะหุ้มหนังหน้าต่างบานใหญ่และระบบปรับอากาศแบบควบคุมอิสระ ห้องนักบินของ Super Puma มาพร้อมระบบ เอวิโอนิกที่ครบครันมีทั้งจอแสดงผลการบินหลายจอระบบนำทางด้วย จี พี เอส ไอ เอ็น เอส และระบบสื่อสารวิทยุหลายย่านความถี่ คันบังคับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้นักบินควบคุมได้แม่นยำแม้ในภารกิจที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูง ในด้านสมรรถนะ Eurocopter AS สามสามสอง Super Puma ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์คู่เทอร์โบเมซ่ามากิล่า หนึ่ง เอ หนึ่ง ให้กำลังเครื่องยนต์รวมราว สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการราว แปดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และสามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่า สี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบใบพัดและโครงสร้างถูกออกแบบให้ทนต่อแรงลมแรงและสามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศเลวร้าย เช่นพายุฝนหรือหิมะ เอ เอส สามสามสอง Super Puma ยังมีความสามารถในการยกของหนักผ่านระบบสลิงใต้ท้องลำ บรรทุกน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ สี่จุดห้า ตันเหมาะสำหรับภารกิจกู้ภัยการขนส่งยุทโธปกรณ์หรือแม้แต่การลำเลียงยุทธภัณฑ์ในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบการสะเทือนของล้อและสกีลงจอดถูกออกแบบให้รองรับการลงจอดทั้งบนพื้นราบ หิมะหรือแม้แต่เรือเดินสมุทร ด้านความปลอดภัย Super Puma มาพร้อมระบบสำรองพลังงานและระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องยนต์ รวมถึงระบบลอยตัวสำหรับการลงจอดฉุกเฉินในน้ำ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับภารกิจนอกชายฝั่ง เช่นงานสนับสนุนแท่นขุดเจาะน้ำมัน สำหรับราคาของ Eurocopter เอ เอส สามสามสอง Super Puma จะขึ้นอยู่กับสเปคและการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม แต่โดยทั่วไปอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว ห้าร้อยสี่สิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทยซึ่งถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับองค์กรหรือหน่วยงานที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่มีประวัติการใช้งานยาวนานและเชื่อถือได้ ภาพรวมแล้ว Eurocopter เอ เอส สามสามสอง Super Puma สีกรมท่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผสมผสานความทนทาน สมรรถนะสูงและความปลอดภัยเข้าด้วยกันเหมาะกับภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การลำเลียงไปจนถึงการขนส่งบุคคลสำคัญ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีการบิน นี่คือหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ควรทำความรู้จักและจดจำเอาไว้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เอส เค